ยอดทั้งหมด 15,000 บาทครับ สามารถสมัครออนไลน์ได้เลย แล้วก็โอนเงินเข้าบัญชีบริษัทโดยตรงได้เลยครับ เพื่อป้องกันมิจฉาชีพ เดี๋ยวผมจัดส่งเรื่องเอกสารและก็ขั้นตอนที่จะต้องเตรียมในการสมัครนะครับ ขอบคุณมากครับ เรียบร้อยครับ ในการทำงานออนไลน์ทุกวันนี้นะครับ อาชีพเสริมเป็นเรื่องปกติไปแล้ว มีรายได้ทางเดียวเป็นเรื่องที่เสี่ยงเกินไปนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำนะครับ อาชีพเสริมที่น่าสนใจก็คืออาชีพเสริมเกี่ยวกับที่ปรึกษาประกันชีวิตครับ ง่ายๆครับ เพียงแค่เรามีอุปกรณ์สมาร์ทโฟนพวกนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น iPad iPhone นะครับ สามารถทำงานที่บ้านได้เลย อย่างวันนี้วันเสาร์ผมก็ทำงานอยู่ที่บ้านแล้วก็ดูแลลูกค้าไปพร้อมๆกันครับ สนใจอาชีพเสริมแบบนี้นะครับ ทักมาที่โปรไฟล์ผมได้เลย แล้วก็ทักมาพูดคุยกันเพื่อสัมภาษณ์นะครับ สัมภาษณ์ปุ๊บรู้ผลทันทีว่ามีคุณสมบัติพอที่จะทำงานกับบริษัทเราได้หรือเปล่า สมัครกันมาเยอะๆนะครับ ผมรอทุกคนอยู่ สวัสดีครับอ๋ออย่าลืมที่สำคัญฝากกดหัวใจกดติดตามช่องผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ